สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องใหม่ของเราเนาะคืออ่าเราขอบอกว่าในหน้าที่นี้เลยนะว่าช่อง Pokemon Evo X ของเราโดนทาง Google เขาลบบัญชี ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าอายุเราไม่ถึงเกณฑ์ ซึ่งอีเมลของเราเป็นอายุหนึ่งเก้าเก้าเก้านี่คืออายุในอีเมล ซึ่งเขาบอกเราอายุไม่ถึงเกณฑ์ แต่ไม่เป็นไรเราก็เลยต้องทำอีเมลใหม่ เราต้องทำช่องใหม่ ช่องก็เลยเป็นช่อง Evo Evolution Card Game Evolution Card Game จะเป็นเอ่อการ์ตูนเอ้ยจะเป็นการรีวิวพวกของเล่นหรือไม่ก็ cast เกมต่างๆ จะเป็นการรีวิวหรือไม่ก็ cast เกมอะไรก็ตามได้หมด แต่อ่าส่วนใหญ่เราจะทำเป็นเกี่ยวกับการ์ดเกมอย่างเอ่อ Buddy อย่าง Buddyfight Vanguard อะไรอย่างนี้ แต่ Vanguard เราจะไม่ทำเนาะอันนี้เราแค่ยกตัวอย่าง อ่า อ่า นั่นแหละครับ แล้วก็ อ่า ถ้าช่องเป็น Evolution Card Game ซึ่งเราจะมีเอ่อรีวิวพวกโปเกมอนต่างๆ อะไรหน่อยๆ อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ เราเข้าสู่คลิปของเราในวันนี้ เราจะรีวิวเป็นบาคุกัน เราจะรีวิวเป็นบาคุกันนะคะ เพราะว่าที่เราเอาบาคุกันมารีวิว มันเป็นเอ่อเหมือนอย่างเช่นตัวแบบนี้อ่ะเอ่อมันเป็นเหมือนมังกร แต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบาคุกัน ที่เราเอามารีวิวเพราะว่ามันใช้การ์ดในการเล่น เราก็เลยเอามารีวิวด้วยเลย เพราะจะได้เออเหมือนเป็นการเปิดตัวช่องใหม่เหมือนกันเลย ช่อง Evolution Card Game ก็ต้องหาของเล่นที่เกี่ยวกับการ์ดอะไรอย่างนี้มาหน่อย อ่ะ วันนี้เราจะรีวิวสองธาตุคือธาตุดินและธาตุไฟ เราจะรีวิวสองธาตุ อันที่จริงหนึ่งคลิปจะรีวิวหนึ่งธาตุ อ่า หนึ่งคลิปเราจะรีวิวสองธาตุ ซึ่งมีธาตุดินกับธาตุไฟ ที่เราเอาสองธาตุนี้มารีวิว เพราะว่าธาตุดินกับธาตุไฟของเรามันมีน้อย มันมีน้อยมากเราเลยเอามารีวิวในคลิปนี้เลย อืม อ่าเนาะ และ อืม มาเลย เดี๋ยวเรารีวิวตัวแรกเลย อ่า ตัวแรกเราขอประเดิมด้วยบาคุกันภาคสาม ภาคสามธาตุไฟเนาะ ตัวแรก อ่ะมา เดี๋ยวเราซูม เราปรับมุมมองกล้องแป๊บ ปรับมุมมองกล้องก่อน อ่า มาเดี๋ยวเรา เอ่อ จะลงบาคุกันเนาะ นี่ ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นว่าที่ตัวบาคุกันมันมีขา เดี๋ยวเราเอาขาออกมาก่อน ไป เดี๋ยวเราเอาขาของมันออกมา สองข้างเลย อ่า อยู่นะ เออ นี่ อ่ะ แกะแล้ว ดูนะ บาคุกันชุด อืม นี่ อันนี้เป็นดราโกนอยภาคสาม อุ้ย คอหัก เราแกะเขาออกมาไม่ ไม่ใช่เสา แต่เป็นเขา เดี๋ยวเราแกะเขาเขาออกมา อ่า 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 งั้นเราพับเขาตรงนี้ออกไปก่อน เราต้องแกะอันกลางก่อน เพราะไม่งั้นมันจะติด เอ่อ เราขออนุญาตเบิกตัวช่วย ปากกา เราจะใช้ปลายแหลมของปากกางัดเขาออกมา อ่า ได้เขาออกมาแล้ว อืม ปากกาไม่ ปากกานี้มียี่ห้อเนาะ ซึ่งเราจะไม่โชว์ยี่ห้อ เพราะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ แมวแมวแมว เรา เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ เราจะทำจนกว่า เอ่อ ยอดวิวเราจะเยอะที่สุดเลย เพราะว่า เออ เผลอๆอาจจะมี เอ่อ แขกรับเชิญอะไรเข้ามาหน่อยๆ อ่า อ่า เราพูดถึงบาคุกันกันก่อน อ่า อันนี้เป็น เอ่อ ดราก้อนอย เอากล้องไม่โฟกัส โฟกัสสิ โฟกัส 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 กล้องไม่โฟกัสอะทุกคน กล้องมันไม่โฟกัสที่บาคุกัน อ่ะ โฟกัสละ อ่ะ นี่ อ่ะ เราดู detail หน่อย detail สีแดงลายทองสวยดี อ่า สีแดงลายทอง ไม่ใช่ของแท้เนาะ เพราะว่าถ้าของแท้จะมี เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เขาจะมีตัวอักษร เขาเรียกเลยนะ เอ่อ จี เอ็ม มั้ง เขาเรียก จี เอ็ม เออ อืม อันนี้เป็นธาตุไฟเนาะ ดราก้อนอย อืม อันนี้มาจากภาคสาม เออ อ่า มา เรามาต่อเนาะ เพราะเมื่อกี้ อ่า เราไปเอาของมา อืม อ่า บาคุกันตัวต่อไปจะเป็น อันนี้เป็นบาคุกันของภาคสาม อ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวภาคสี่ ภาคสี่จะเป็น ฟิวชั่นดราก้อนอย อ่า เดี๋ยวเราเอามาชูดกันก่อน มันไม่ติดเนาะ เพราะว่าตัวเขาเหมือนมันพังหรืออะไรสักอย่าง อืม แล้วที่จริงก็อยากขว้างลงพื้นแต่ไม่เอากลัวแตก เพราะว่า ไอ้นี่น้องเราเคยไปขว้างเล่นแล้วดูแขนมันหลุดไปละ นี่คือตำหนิ ถ้าเราไปขายแล้วก็เราไม่ขายเด็ดขาด เพราะว่ามันมีตำหนิ อืม นี่ อ่า เสร็จแล้ว ฟิวชั่นดราก้อนอย อืม ฟิวชั่นดราก้อนอย เออ เท่ อันนี้มีเอาไว้รวมร่างกับอะไรวะ เอ่อ เรปแท็ก อืม เริ่ม มันจะมีบาคุกันธาตุแสงชื่อ เรปแท็ก อืม ซึ่งเอาไว้รวมร่างกับตัวนี้เนาะ อ่ะ มาเรามาดูไอ้นี่กันก่อนเลย อ่า อะไรวะ เรามาดูก่อน detail อ่า detail จะสวยกว่านี้ถ้าสีแดงมันจะสีคมชัดแบบอันนี้เนาะ จะสีแดงคมชัดอย่างนี้ ซึ่งตัวขาของมันจับแล้วเหมือนมันไม่ใช่เหล็กเหมือนทำมาจากพลาสติก อืม ซึ่งไอตัวปีกก้อนอ่อนๆเนาะ อ่ะ อันนี้เราไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา อันนี้เรา อันนี้ เพราะคลิปนี้เราไม่ได้ให้คะแนนอยู่แล้ว อ่ะ มาตัวที่สามธาตุไฟเหมือนกัน อันนี้เราไม่รู้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งมันไปโผล่ในเอ่อภาคสี่ไปโผล่ในภาคสี่ อืม อ่ะ มาเราป๊อกเลยเนาะ ธาตุไฟเรามีสองตัวด้วยประเด็น อ่ะ เราคือการชุดป๊อกเอาอ่านี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเราแกะมือเขาออกมาก่อน โอ้การ์ดลวงเนาะ อ่ะ อืม นี่ detail สวยมาก แต่มันไม่ค่อยสวยเหมือนในการ์ตูนเนาะ เพราะในการ์ตูนจะเป็นสีฟ้าแถม detail เยอะกว่านี้ด้วย อุ๊ย อันนี้เราเพิ่งเห็น ซี พี พลังโจมตี อ่ะ เราขอให้กล้องมันชัดโฟกัสนิดนึง อ่ากล้องไม่โฟกัสอ่ะ เอากำ โอเค อ่ะ เรามองอย่างนี้ก็ได้ ทุกคนจะเห็นไหมประเด็น อืม อ่า นี่ชัดแล้ว โอ้ พลัง โอ้ พลังโจมตี สอง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไม่ใช่สี่สิบเนาะ อ่ะ ก็ยังไม่ใช่ของแท้เหมือนเดิมเนาะ เพราะมันไม่มี จี เอ็ม มันไม่มี จี เอ็ม เนาะ อันนี้ก็ไม่มี จี เอ็ม เหมือนกัน อ่ะ ต่อจากนี้จะเป็นธาตุดิน ธาตุดินจะมีสองตัว สองตัวนี้ยังไม่นับรวม เอ่อ ยังไม่นับรวมบาคุกันอัญเชิญเนาะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปบาคุกันอัญเชิญแยกไปอีก อ่ะมา เราขอประเดิมด้วยภาคสามแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอประเดิมด้วยภาคสามเลย อืม ภาคสามตัวนี้เป็น เอ่อ ธาตุดินของตัวเอกเลยมั้งที่ เอ่อ เหมือน เราไม่แน่ใจว่ามันเรียกยังไง อ่ะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวก่อน เพราะบาคุกันเราเยอะมาก เราจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ธาตุดิน อ่ะ มา บาคุกัน ชุด อ่ะ ไม่ป๊อก อ๋อ เมื่อกี้มันกลิ้งมันไม่ลงแม่เหล็ก อ่ะนี่ อุ้ยมีขาเพิ่งเห็น อ่ะนี่นี่นี่ อ่ะ อ๋อ นี่มันมีตัวล็อก อ่ะ เราล็อกไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ลองแง้งออกมาก่อน เราหักแขนลง แล้วก็แง้งลงไป อ่ะ นี่เสร็จแล้ว ซับเทราคอเดม อืม สวยเนาะ อ่ะ อันนี้ ซี พี แปดร้อยห้าสิบ อืม ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะว่าไอ้แง่งๆนี่คือตรงอ่ะ ไอ้แง่งๆนี่คืออะไร เป็น Battle Gear เอาไว้สวม เอ่อ เราสามารถติดอาวุธให้บาคุกันได้ด้วยเนาะ มันจะติดแค่บางตัว อ่ะ นี่ อย่าง แป๊บนึงนะ เราขอหมุนกล้องก่อน อ่ะ อย่าง ดราก้อนอยตัวนี้ก็มี เรามีติดเนาะ ซึ่งเรางงมากเลย เรามีความงงหน่อยนึง ภาคสี่ ภาคสี่มันจะเป็นแบบการรวมร่างหรือ เอ่อ สวมใส่หุ่นยนต์อาวุธตัวใหญ่ๆใช่ไหม อันนี้มาจากภาคสี่ ทำไมมีแง่งนี่ด้วยล่ะ <laughs> ช่างมัน อ่าไหนเรามาดูตัวนี้ซิมี จี เอ็ม ไหม ไม่มี จี เอ็ม เนาะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราให้เหมือนกันเนาะ เพราะมันเป็นบาคุกัน เราสะสมบาคุกัน อ่ามาเก็บไป นี่เอาไปไว้ตรงนู้นเลย มา ตัวสุดท้ายของรายการวันนี้ อ่ะ สาย อุ้ย คว่ำเลย อันนี้ตัวสุดท้ายของวันนี้ อืม เราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร จำได้ว่ามันอยู่ในภาคสี่เหมือนกัน อ่ะมา อืม เราขอป๊อกเลยแล้วกัน อันนี้เป็นบาคุกันตัวแรกที่เราได้มานะ เพราะดูความเก่าดิ ความเก่า ไอ้ตรงนี้มันดูจะไม่เหมือนเก่าเนาะ มันจะดูเหมือน เออ เหมือนยังใหม่อยู่ อันนี้ไม่มี จี เอ็ม เนาะ อ่ะมา บาคุกัน ชุด อืม ความเก่ามันอยู่ตรงนี้ ความเก่ามันอยู่ตรงนี้ ความเก่าอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ป๊อก เพราะว่ามันเหมือนเราต้องดึงขึ้นมา ซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยป๊อก มันไม่ค่อยป๊อก ส่วนไอ้ตรงนี้มันจะออก ไอ้ตรงนี้มันจะออกมาเอง ซึ่งของเราอ่ะมันไม่ออก มันไม่ออก เพราะมันขึ้นสนิม มันมีขึ้นสนิมลางๆอ่ะนิดนึงอ่ะ เราไม่ทุกคน คนอื่นไม่น่าจะเห็นอ่ะ มันต้องดูจากกล้องชัดๆเลย แล้วก็มีตรงไหนอีกนะ ที่ อ๋อ นี่นี่นี่ ไอ้ตรงส่วนอื่นๆอ่ะ ไอ้ตรงส่วนตรงเนี้ย น็อตข้างในอ่ะ อันเล็กๆอ่ะ ที่มันสโลอย่างงี้ เพราะว่ามันขึ้นสนิม เพราะมันเป็นอันแรกและอันที่เก่าที่สุดของเรา มัน มันเก่ามาก เพราะว่ามันเป็นอันแรกด้วย มันเป็นอันแรกเนาะ อ่ะ มา อ่ะ เราตั้งโชว์ไปแล้วกันเนาะ อ่ะ เราก็ตั้งไป อ่ะ แล้ว แล้วก็หมดแล้วนะครับ สำหรับ อ่า บาคุกันในวันนี้เนาะ เอากล้องไม่โฟกัส อ่ะ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับบาคุกันในวันนี้ อืม บาคุกันพวกนี้เรา เอ่อ ซื้อตามห้างหรือสะพานเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเราซื้อมานานแล้ว เราซื้อมานานแล้ว และเราไม่เคยได้ทำคลิปรีวิวเลยเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปบาคุกัน ถ้าใครอยากให้มี อี พี ต่อไปก็บอกด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่ด้วยนะครับ อืม ช่องใหม่ อี เอ่อ Evolution Card Game เนาะ ชื่อช่องเรายังจำไม่ค่อยได้เพราะมันยาว อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย